ผู้กำกับอ๋อ สารวัตรหมี เคลื่อนไหวแล้วหลังเผาผู้กำกับเบิ้ม ผู้กำกับอ๋อหรือที่เรารู้จักดีว่าเป็นอดีตคนรักของแอฟทักษอรได้เคลื่อนไหวหลังเผาผู้กำกับเบิ้ม ด้านสารวัตรหมีก็เข้ามากดไลค์ ความคืบหน้าล่าสุดในพิธีพระราชทานเพลิงศพผู้กำกับเบิ้ม ณ วัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์ นอกจากนี้ก็มีข้าราชการระดับสูงในจังหวัด เพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น สามสิบเก้า และนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น ห้าสิบห้า เข้าร่วมงานจำนวนมาก ล่าสุดนั้นผู้กำกับอ๋อก็ได้เคลื่อนไหวหลังเผาผู้กำกับเบิ้ม ด้านสารวัตรหมีก็เข้ามากดไลค์ ผู้กำกับอ๋อได้โพสต์ข้อความ อยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ดีให้มีคุณค่า บ้าให้มีเหตุผล ทนให้มีเป้าหมาย และตายให้มีคนจดจำ สู่สุคตินะน้องชาย นามเรียกขาน สยบหนึ่ง การสูญเสียหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษครั้งนี้ เป็นการสูญเสียบุคลากรที่ประเมินค่าไม่ได้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยจริงๆ